Sector ที่เรายังมีมุมมองเชิงบวกก็คือในส่วนของกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับผมคิดว่า ถึงแม้ก่อนหน้านี้เรา recommend แนะนำซื้อมาในช่วงก่อนหน้าแล้วก็ยังแนะนำนักลงทุนนะครับให้ถือต่อนะครับหุ้นที่ได้ประโยชน์จากจีนเปิดประเทศเนี่ยนะครับยังคงเป็นกลุ่มที่เรายังมีมุมมองเชิงบวกนะครับโรงพยาบาลที่มี location ใน กลางเมืองเนี่ยนะครับผมคิดว่าอย่างตัวพระรามเก้านะครับ บี ดี เอ็ม เอส บี เอส เนี่ยนะครับน่าจะได้ประโยชน์นะครับก็
คุณนิกครับหลักทรัพย์กสิกรไทย มองหุ้นธีมไหนบ้างนะในช่วงต้นปีเนี่ยที่ส่วนใหญ่ยังคงมองว่าตลาดหุ้นไทยยังมีปัจจัยบวกหนุนอยู่หลายด้านเนี่ยหุ้นธีมไหนน่าจะยังคงไปได้ต่อในช่วงนี้มีสักกี่ธีมแล้วก็มีอะไรบ้างครับคุณนิกครับ
จริงๆผมคิดว่ามีประมาณ สามถึงสี่ ธีมนะครับถ้าเกิดไล่เรียงเนี่ยหนึ่งเลยก็คือในส่วนของ กลุ่มที่ได้ประโยชน์จากราคาพลังงานปรับลงแล้วก็ในส่วนของ ตัวภาพของเงินเฟ้อที่ผ่านพีคนะครับ รวมถึงตัว bond yield ที่ปรับลงนะครับผมคิดว่าอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งธีมที่เรายังมีมุมมองเชิงบวกนะครับซึ่ง sector ที่เรายังมีมุมมองเชิงบวกก็คือในส่วนของกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับผมคิดว่า ถึงแม้ก่อนหน้านี้เรา recommend แนะนำซื้อมาในช่วงก่อนหน้าแล้วก็ยังแนะนำนักลงทุนนะครับให้ถือต่อนะครับอย่างในส่วนของโรงไฟฟ้า เอส พี พี นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวโรงไฟฟ้า Renewable นะครับ เรายังมีมุมมองเชิงบวกเพราะว่าในส่วนของอันที่หนึ่งก็คือเงินบาทเนี่ยนะครับยังคงแข็งค่าทำจุด ต่ำสุดนะครับอย่างทางกสิกรเนี่ยนะครับเราคาดว่าเงินบาทนะครับณสิ้นปีเนี่ยน่าจะจบบริเวณ สามสิบสามจุดห้า บาทนะครับซึ่งเราคิดว่ายังมีโอกาสที่จะแข็งต่อนะครับตรงนี้เนี่ยกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยจะได้ประโยชน์นะครับจากในส่วนของ
อืม
การมีหนี้ต่างประเทศนะครับแล้วก็ในส่วนของต้นทุนแก๊สนะครับ gas pool price เนี่ยนะครับที่ ทิศทางเนี่ยเขาน่าจะชัดเจนว่าแกว่งลงแกว่งลงนะครับแล้วก็เทียบกับจุดสูงสุดของปีที่แล้วเนี่ยลงมาเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวค่า เอฟ ที นะครับที่ทางกกพเนี่ยมีการเคาะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เคาะปรับขึ้นนะครับในช่วง quarter ที่หนึ่งนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับจะได้ benefit จากค่า เอฟ ที ตั้งแต่ quarter ที่สี่แล้วก็ quarter ที่หนึ่งปีนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะครับในส่วนของตัวประเด็นเรื่อง recession ความกังวลที่ยังมีอยู่เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยนะครับก็ยังคงเป็นปัจจัยหนุนในกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับส่วนกลุ่ม renewable เนี่ยนะครับเดี๋ยวช่วงประมาณเดือนมีนาเนี่ยนะครับจะมีการ เปิดประมูลนะครับในส่วนของ โรงไฟฟ้านะครับ ตัวการเปิดประมูลเนี่ย ห้าพันสองร้อย เมกะวัตต์นะครับผมคิดว่าตรงนี้ก็จะเป็น catalyst หนุนในส่วนของราคาหุ้นนะครับ อีกกลุ่มนึงนะครับผมคิดว่า กลุ่มที่ได้ประโยชน์จากตัว bond yield ผ่าน peak หรือว่าเงินเฟ้อผ่าน peak นะครับที่ทางดอกเบี้ยเริ่มปรับลงเนี่ยผมคิดว่ากลุ่ม Finance นะครับเรายังมีมุมมองเชิงบวกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดให้เรียงเนี่ยนะครับผมคิดว่าทางกสิกรเรายังชอบ เอ เอ็ม ซี เป็นหลักนะครับ กลุ่ม เอ เอ็ม ซี นะครับเรายังมีมุมมองเชิงบวกกับตัว แบม นะครับตัวชโย เจ เอ็ม ที นะครับ ถัดมาจะเป็นกลุ่มบัตรเครดิตนะครับเรายังชอบ อี ออน นะครับแล้วก็จะเป็น ในส่วนของสินเชื่อเช่าซื้อรถบรรทุกนะครับแล้วก็จำนำทะเบียนอันนี้ก็จะเป็นเรียงนะครับอันนี้เป็นธีมแรกครับ
ครับ นะธีมแรกนะครับ เอ่อรถเดี๋ยวนะครับธีมแรกเนี่ยมีโรงไฟฟ้า มีไฟแนนซ์ในกลุ่ม เอ เอ็ม ซี มีไฟแนนซ์ในกลุ่มบัตรเครดิต แล้วก็เป็นไฟแนนซ์ในกลุ่มสินเชื่อ เป็นสินเชื่อรถบรรทุกหรือเป็นสินเชื่อมอเตอร์ไซค์ครับ คุณนิกครับ
สินเชื่อรถบรรทุกนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นในส่วนของจำนำทะเบียนนะฮะอันนี้เราเรียงตามความชอบในส่วนของกลุ่ม Finance
อันนี้คือกลุ่มแรกเองนะเนี่ย นี่นี่คือธีมแรกเองนะเนี่ยนะครับธีมที่น่าจะได้อานิสงส์จากบาทแข็ง ราคาน้ำมันปรับลดลง นะครับ ก็จะมีโรงไฟฟ้ามีกลุ่มบริหารสินทรัพย์ อย่างเช่นแบมชโย มีกลุ่มบัตรเครดิต อย่างเช่นอีออนธนสินทรัพย์ แล้วก็มีกลุ่มสินเชื่อ นะ สินเชื่อนะครับเช่าซื้อรถบรรทุก แล้วก็สินเชื่อจำนำทะเบียนด้วย นี่คือธีมแรกนะครับ นี่ขนาดธีมแรกนะเนี่ย <laughs> จดกันเพียบเลย <laughs> นะครับ ขยับไปดูธีมที่สองครับ คุณนิกครับ
ครับจริงๆปีนี้เป็นปีของการที่จีนเปิดประเทศนะครับผมคิดว่าการที่จีนเปิดประเทศเร็วกว่าคาดตรงนี้เนี่ยนะครับแน่นอนนะครับธีม China Reopening เนี่ยนะครับก็ยังคงเป็น
อืม
เอ่อเรียกได้ว่าเป็น issue นะครับแล้วก็หุ้นที่ได้ประโยชน์จากจีนเปิดประเทศเนี่ยนะครับยังคงเป็นกลุ่มที่เรายังมีมุมมองเชิงบวกนะครับเพราะว่าจริงๆถ้ามาไล่เรียงดูเนี่ย ปีนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวนะครับเราเริ่มเห็นการปรับประมาณการตัวเลขนักท่องเที่ยวทั้งปีนะครับของไทยเนี่ยนะครับตอนนี้หลายๆค่ายเริ่มปรับจากยี่สิบล้านต้นๆขึ้นมาอยู่แถวๆประมาณยี่สิบห้าล้านละนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะเห็น upside นะครับมากกว่ายี่สิบห้าล้านนะครับมีความเป็นไปได้เพราะถ้าเกิดมาดูตัวเลขนักท่องเที่ยวเดือนธันวาเนี่ยตอนนี้เข้ามาประมาณสองล้านนะครับเอ่อเรามองแบบ
ครับ
เอ่อกรณีแบบดีเลยนะคะคือปีนี้ให้เฉลี่ยเข้ามา ยี่สิบอ่าเดือนละสองล้านนะครับสิบสองเดือนก็ตกยี่สิบสี่ล้านละนะครับซึ่งผมคิดว่ามันมีโอกาสที่จะเข้ามากกว่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมาดูเนี่ย นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยคงเข้ามา quarter สองนะครับแล้วก็ประเทศอื่นเนี่ยน่าจะทยอยเข้ามานะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าการที่เราเห็นข่าวสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ การที่เราเริ่มเห็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้เนี่ยนะครับเริ่มมีการแบนนักท่องเที่ยวจีนนะครับซึ่งบ้านเราเนี่ยยังมีการเปิดรับให้จีนเนี่ยเข้าประเทศนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
ผมว่าตรงนี้เนี่ยทำให้ในฝั่งของการท่องเที่ยวเนี่ยหรือว่าตัวเลขในฝั่งของนักท่องเที่ยวเนี่ยจะมี upside เพิ่มขึ้นจากประเด็นนี้อีกนะครับดังนั้นเนี่ย หุ้นในธีมจีนเปิดประเทศเนี่ยผมคิดว่าหนึ่งเลยก็คือในส่วนของ อ่าจริงๆกลุ่มเปิดเมืองอย่างสายการบินสนามบินโรงแรมเนี่ยก่อนหน้านี้เล่นขึ้นมาจนเต็ม fair value ไปละแต่ผมคิดว่า หุ้นนะครับที่ได้ประโยชน์อีกกลุ่มนึงเนี่ยอย่างเช่นในกลุ่มขายของฝากเนี่ยนะครับผมคิดว่า
อืม
ดูจากภาพของการที่จีนเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเขาคงต้องมีการซื้อของฝากกลับกลับประเทศเนี่ยผมมีมุมมองเชิงบวกกับตัว เอส เอ็น เอ็น พี นะครับแล้วก็ตัว ดี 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 นะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยนะครับผมคิดว่ากลุ่มโรงพยาบาลนะครับก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากจีนเปิดประเทศนะครับเพราะว่าถ้ามาดูเนี่ย
ครับ
จีนเวลาเข้ามาประเทศเนี่ยนะครับก็อาจจะมีการเข้ามาฉีดวัคซีนด้วยนะครับแล้วก็ ก่อนกลับประเทศเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับซึ่งโรงพยาบาลที่ อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยหลายๆ โรงพยาบาลเริ่มที่จะเดินหน้ารุกนะครับในส่วนของธุรกิจตรงนี้นะครับผมคิดว่าอย่าง บี ซี เอช นะครับโรงพยาบาลที่มี location ใน กลางเมืองเนี่ยนะครับผมคิดว่าอย่างตัวพระรามเก้านะครับ บี ดี เอ็ม เอส บี เอช เนี่ยนะครับน่าจะได้ประโยชน์นะครับก็อาจจะ recommend นะครับต่างจากโบรกอื่นนะครับเรากลับมาโฟกัสในส่วนของ การที่จีนเปิดประเทศเนี่ยผมคิดว่าสอง sector เนี่ยนะครับจริงๆก็ได้อานิสงส์เหมือนกันนะครับและราคาหุ้นเนี่ยยังมี
ครับ
upside นะครับ
ครับ คุณนิกนอกจาก S ต่อจาก เอส เอ็น เอ็น พี ศรีนานาพรเนี่ยใครนะครับ คุณนิกครับ
เอส เอ็น เอ็น พี ก็จะเป็นตัว ดี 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 ครับ ดูเดดีม
อ๋อ โอเค ดูเดดีมนะครับ D W D สามตัวนะ แล้วก็ต่อด้วยโรงพยาบาลหลายโรงเลย บี ซี เอช ก็คือเกษมราษฎร์ พี อาร์ ไนน์ ก็คือโรงพยาบาลพระรามเก้า แล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส หุ้นโรงพยาบาลกรุงเทพ มีไหมครับ มีอีกไหม
ครับจริงๆเท่าที่เช็คกับทางบริษัทเนี่ยนะครับ ตัวที่เริ่มนะครับแล้วก็มีความจริงจังเนี่ยผมคิดว่า บี ซี เอช นะครับส่วน โรงพยาบาลอื่นๆเนี่ยจริงๆก็มีความสนใจที่จะ
ครับ
เดินหน้าอย่างในส่วนของเรื่องวัคซีนแล้วก็ อาร์ ที พี ซี อาร์ เนี่ยผมคิดว่าพระรามเก้า บี ดี เอ็ม เอส บี เอช นะครับแล้วก็ตัวโรงพยาบาลเอกชัย อี เค เอช เนี่ยนะครับน่าจะเป็นเป้านะครับ
ครับนะครับ
แล้วก็ได้น่าจะได้ประโยชน์จากการที่จีนเข้าประเทศครับ
ครับ เอ่อ สองครับ ธีมสอง หุ้นที่คาดว่าจะได้ประโยชน์จากจีนเปิดประเทศเร็วกว่าที่คาดการณ์ ก็มี เอส เอ็น เอ็น พี ศรีนานาพร ดี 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 อ่า ดูเดดีม นะครับ บี ซี เอช เกษมราษฎร์ พี อาร์ ไนน์ โรงพยาบาลพระรามเก้า บี ดี เอ็ม เอส หุ้นโรงพยาบาลกรุงเทพ บี เอช โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์นะครับ บี ดี เอ็ม เอส นี่โรงพยาบาลกรุงเทพ แล้วก็ อี เค เอช โรงพยาบาลเอกชัยนะครับ นี่เป็นธีมที่สองนะครับ ธีมต่อมา ธีมที่สาม เป็นธีมไหนครับ
ครับผมคิดว่าเดี๋ยวในช่วงประมาณปลายเดือนมกราจะเป็นช่วงที่หลายบริษัทจดทะเบียนเนี่ยนะครับเริ่มที่จะทยอยประกาศงบนะครับซึ่ง
อ๋อโอเค
กลุ่มที่จะทยอยประกาศเลยก็คือกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับถัดมาจะเป็นฝั่ง Real Sector นะครับผมคิดว่าในช่วงนี้นะครับนักลงทุนน่าจะกลับมาให้ความสนใจในส่วนของหุ้นที่เรียกได้ว่า earning quarter ที่สี่นะครับผ่าน bottom ไปแล้วหรือว่าทิศทางกำไรเนี่ยอาจจะโต year on year หรือ Q on Q นะครับอันนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะไปโฟกัสในส่วนของหุ้นที่ คาดว่าผลประกอบการจะออกมาดีนะครับซึ่งแน่นอนครับเดี๋ยว เอ่อประมาณสัปดาห์หน้าเนี่ยผมคิดว่าปลายสัปดาห์เนี่ยกลุ่มแบงก์น่าจะเริ่มทยอยประกาศงบแล้วนะครับเอ่อในส่วนของกลุ่มแบงก์เนี่ยนะครับจริงๆปีนี้เนี่ยนะครับเรามีมุมมองจริงๆเรายังชอบอยู่นะแต่ชอบชอบน้อยลงแต่เนื่องจากเดี๋ยวจะประกาศงบก่อนเนี่ยนะครับผมคิดว่าเอ่อกลุ่มแบงก์เนี่ยถ้าคุยกับคุณไอซ์เนี่ยแน่นอน
ครับ
top pick ก็ยังคงเป็น เค ที บี นะครับแล้วก็ตัว ที ที บี นะครับ
ครับ
ส่วนเอากลับมาในฝั่งของเราเนี่ยธีมที่เรามองในส่วนของกำไร quarter ที่สี่เนี่ยหุ้นที่กำไรจะออกมาดีเนี่ยผมคิดว่าอย่างตัวเฮง เอช เอส อาร์ นะครับแล้วก็ถ้าเกิดในฝั่งของค้าปลีกเนี่ยผมคิดว่าอย่างดูโฮมเนี่ยนะครับเอ่อ earning quarter สี่น่าจะเป็น bottom และเห็นการฟื้นตัวตั้งแต่ quarter ที่หนึ่งนะครับเอ่อเช่นเดียวกับ Makro นะครับจริงๆเราก็ยังมีมุมมองเชิงบวกนะครับคือเราคิดว่ากำไรในปีหกหกเนี่ยนะครับน่าจะเห็นการฟื้นตัวที่เด่นนะครับอันนี้จะเป็นแบบเน้นในส่วนของหุ้นที่ทิศทาง earning นะครับ quarter สี่รวมถึงปีหกหกเนี่ยนะครับเติบโตดีนะครับแล้วก็ราคาหุ้นยังมี upside ครับ
ครับ เอ่อ ธีมที่สามเป็นธีมที่คาดว่างบนะจะออกมาสวยนะทั้งไตรมาสสี่สวยหรือว่าไตรมาสสี่เนี่ยต่ำสุดไปแล้ว มีลุ้นดีขึ้นในไตรมาสหนึ่งนะก็ได้นะครับ ถ้ากลุ่มแบงก์สอง top pick ของกลุ่มแบงก์คุณไอซ์กรกฎเสวตคุตมัตนะครับ เอ่อให้สอง top pick ของแบงก์ก็คือ เค ที บี แบงก์กรุงไทยและ ที ที บี ธนาคาร ที เอ็ม บี ธนชาตินะครับ เค ที บี คุณไอซ์ให้ Target Price ปลายปีนี้ ยี่สิบ บาท ที ทีบี
ใช่ครับ
คุณไอซ์ให้ Target Price ไว้ หนึ่งจุดห้าเก้า บาท ถูกต้องนะครับคุณนิกนะครับ
ถูกครับ
นอกจากนั้นคุณนิกยังคาดการณ์ว่าหุ้นของ เฮง Leasing หุ้นของ เอส เอช อาร์ สิงห์โฮเทล หุ้นของดูโฮม และหุ้นของสยามแมคโคร งบก็น่าจะออกมาสวยด้วย เพราะฉะนั้นก็เป็นกลุ่มเก็งกำไรงบสวยนะ นี่คือธีมที่สามนะครับ มีไหมมีไหมสามธีมแล้วคุณนิก มีอีกไหม
ผมคิดว่าอันนี้ก็เยอะแล้วครับพี่ยุทธนาจริงๆก็อาจจะมีธีมอื่นๆนะแต่ถ้าเราโฟกัสเนี่ยผมว่าช่วงเนี้ยสาม สามธีมเนี่ยนะครับอ่าน่าจะเป็นตัวเลือกที่เอ่อเหมาะสมครับ
ครับ คุณนิกแล้วธีมพวกบริษัทที่ปรึกษาเทคโนโลยีอ่ะ ผมเห็นหลายโบรกเลยนะ ไม่บูบิกก็เป็น บี อี เอท อ่ะ มุมมองของกสิกรไทยกลุ่มนี้น่าเล่นไหม ถ้าน่าเล่นใครน่าสนใจมากกว่ากันครับเนี่ย
ครับจริงๆกลุ่ม Tech Consult เนี่ยนะครับเรามีการทำศึกษาสามตัวนะครับก็คือในส่วนของ ตัว Berry แปด นะครับ บี บิก แล้วก็ตัว Ditto อ่ะโทษทีครับตัว
อืม
ไอ ไอ จี นะครับ
อ๋อ
อ่าสามบริษัทเนี่ยนะครับ
โอเค
อ่าจริงๆเรายังชอบทั้ง Berry แปด แล้วก็ Bluebik นะครับแต่ถ้าเกิดให้เลือกเนี่ยนะครับ Top Pick เนี่ยผมคิดว่าตัว Berry แปด เนี่ยนะครับก็เป็นตัวที่เรายังชื่นชอบนะครับจริงๆกลุ่ม Tech Consult เนี่ยจริงๆที่เรายังชอบเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดมาดูอย่างครับในส่วนของแบงก์ชาติก็มีการเริ่มทำ Public Hearing ในส่วนของตัวประเด็นเรื่อง Virtual Bank นะครับหรือว่าธนาคารไร้สาขานะครับตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าในส่วนของธุรกิจ
ครับ
Tech Consult เนี่ยนะครับน่าจะได้ประโยชน์จากภาพของ ตัว Virtual Bank ที่แนวโน้มเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเทรนเทรนมานะครับผมคิดว่าถ้าจะให้เลือกเนี่ยนะครับตัว Berry แปด นะครับยังคงเป็นตัวเลือกที่เราชอบมากที่สุดในส่วนของ Top Pick กลุ่มเนี่ยครับ
ครับ เอาละครับ ตกลง สาม ธีมกับอีกหนึ่ง Tech Consult <laughs> นะครับ ที่เป็นธีมที่น่าสนใจนะครับ เอ่อ ทั้ง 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 สามบวกหนึ่ง ธีมเนี่ย เล่นได้แค่ไตรมาสหนึ่งนะ ชนเป้าใกล้ๆเป้า แล้วก็ล็อกกำไรออกมา หรือว่าสามารถถือได้ยาวๆครับ คุณนิกครับ เมื่อสักครู่อะ
ผมคิดว่าในช่วงเนี่ยนะครับ ภาพของการลงทุนเนี่ยค่อนข้างจะสับเปลี่ยนกลุ่มค่อนข้างจะเร็วนะครับอาจจะต้องเลือกนะครับผมคิดว่าถ้าจะถือยาวในกลุ่ม Finance เนี่ยนะครับราคาหุ้นยังอยู่โซนล่างนะครับ
อืม
อันนี้เนี่ยผมคิดว่ามองเป็นระยะกลางละกันนะครับส่วนกลุ่มอย่างเช่นกลุ่ม Tech เนี่ยนะครับผมคิดว่า อาจจะเก็งระยะสั้นได้นะครับก็จริงๆกลุ่มนี้เนี่ยนะครับความผันผวนจากปัจจัยภายนอกนะครับในระยะสั้นอาจจะมีเข้ามาแต่เรายังมีมุมมองเชิงบวกกับภาพระยะกลางถึงยาวนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมาดูเนี่ยในส่วนของอย่างธีมหุ้นกำไรเติบโตนี้คือต้องไปไล่ดูราย sector เลยครับว่าอยู่ใน sector ไหนแล้วก็ มีปัจจัยบวกหรือปัจจัยลบอะไรเข้ามาในช่วงนั้นหรือเปล่านะครับอาจจะมีค้าๆกันนะครับ ที่ให้ไปครับ
ครับ ครับ ท่านที่สนใจอยากจะลงทุนในการเพิ่มความรู้ให้กับตัวเอง ประสงค์อยากจะเข้าไปชมย้อนหลัง Money Plus ออนไลน์ของเราทั้ง สิบเอ็ด หลักสูตรที่ผ่านมาเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับ หลักสูตร สิบเอ็ด ท่านอาจารย์ป๊อป เจาะหาหุ้นพันแกร่ง Super Strong Signal หลักสูตรที่ สิบ ครับ ใครเป็นแฟนท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์คำชู นี่คือเปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาดขาลงนะครับ เอาไปปรับใช้ได้ดีมากๆกับตลาดแบบนี้นะครับนะครับ นี่คือหลักสูตรที่ สิบ นะ เปลี่ยนเลนไปทำกำไรในช่วงตลาด ยูเทิร์น โดยท่านอาจารย์แชมป์คุณพงษ์พัฒน์คำชูนะครับ นี่คือหลักสูตรที่ สิบ หลักสูตรที่ เก้า ครับ เล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยาก เน้นวินัยเป็นหลักครับ เอ่อ วินัยสำคัญมากๆนะ หลังจากเราวิเคราะห์วางแผนสิ่งที่สำคัญมากๆที่ต้องทำตามมาก็คือต้องใจแข็งมีวินัย ซื้อคือซื้อขายคือขายคัดคือคัด นะเป็นพื้นฐานสำคัญมากๆซึ่งอาจารย์ป๊อปปูไว้ได้ดีมากในหลักสูตรที่เก้านะครับเล่นหุ้นแบบไร้ใจทำกำไรไม่ยากท่านอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนกิจ นะครับใครสนใจกลุ่มแบงค์ครับนี่เป็นหลักสูตรที่ ได้รับ ความชื่นชมแล้วก็พูดถึงเยอะมากทั้งมุมมองความรู้ประสบการณ์ ตำรา การยกตัวอย่าง Case Study การวิเคราะห์ Business Cycle และ Business Model สิ่งที่จะเข้ามา disrupt Bank นะอาจารย์เออ่านขาด แล้วก็นะครับเป็นการให้เสมือนเครื่องมือจับปลานะทำให้เรามีความรู้แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นในการเข้ามาลงทุนหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับนี่เป็น Money Plus Online ศูนย์ศูนย์แปด ทำไมหุ้นแบงค์ได้รอบจะกลับมาบูมนะครับเจ็ดครับนะตลาดแพนิคเงินเฟ้อพุ่งนะครับ หลักสูตรที่หกครับ Basic to Digital Assets จันแชมป์หลักสูตรที่ห้าหลักสูตรที่สี่ครับนี่ครับ Trend is your friend นะเป็นการเล่นไม่สวนแนวโน้มตลาด แล้วก็เป็นการเล่น นะเพื่อนะต้องการจะกินคำใหญ่ขึ้น มากกว่าระยะเวลาหนึ่งวัน นะเล่นรอบอะเล่นรอบ อันเนี้ยอาจารย์แชมป์ให้ท่าไม้ตาย นะสามารถนำไปปรับใช้ได้จริงได้เป็นอย่างดีมากๆนะ อันนี้หลักสูตรที่สามนะ หลักสูตรนี้มีอาจารย์กิตพลก็จะเป็นกลยุทธ์การลงทุนหุ้นสินค้าโภคภัณฑ์เล่นยากครับ ถูกรอบได้ตังผิดรอบจุกถึงไส้แตกได้ถ้าไม่มีความรู้ส่วนท่านอาจารย์แชมป์เนื้อหาอันเนี้ย เหมาะมากสำหรับการเอาไว้รับมือกับการเตรียมจะเก็บภาษีขายหุ้นในไตรมาสสองถ้าไม่เลื่อนถ้าไม่เปลี่ยน นะเล่นเดย์เทรดไม่รู้ว่าจะคุ้ม แค่ไหนกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้น นะใครเก่งใครคุ้มก็ก็แล้วไป นะแต่ใครยังไม่ชำนาญยังไม่เจ๋งเนี่ย นะครับยังยังขาด นะฝีมือหรือว่ายังประสบการณ์ไม่พอการเล่นลงทุนรอบใหญ่ นะ swing trade เนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่น่าจะเหมาะ นะครับเพื่อใช้รับมือเบื้องต้นกับต้นทุนที่จะเพิ่มสูงขึ้นกับการเตรียมจะเก็บภาษีจากการขายหุ้นฉะนั้นครับถ้าสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ นะครับสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอตรงนี้ง่ายๆเลย นะครับหรือคุยกับทางแอดมินนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวสนใจก็เชิญได้เลยนะครับ และโปรสุดคุ้มครับนึกอะไรไม่ออกโปรสิบหกครับ อันนี้แนะนำเลยนะครับ คุ้มจริงๆสำหรับสายเทคนิคอล สามเล่มนี้ต้องมีไว้ อยู่ในห้องเทรดของเรานะ นะครับ Candlestick Charting อันนี้เล่มใหม่ล่าสุด หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ Chart Pattern อันนี้เป็นฉบับ ฉบับปรับปรุงใหม่ หนึ่งพันสองร้อย บาท และ Elliott Wave Trading อันนี้ก็ใหม่ก่อนหน้านี้เช่นเดียวกัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเต็ม สาม เล่ม สามพันสี่ร้อยแปดสิบ เหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อยสามสิบ ส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกเป็นกระเป๋าผ้านะสุดเท่เลยจากสำนักพิมพ์ Think Beyond สาม ชิ้นนะครับ สนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ หรือทักเรามาทาง ไลน์ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สนใจก็นะเชิญได้เลยนะครับ